การที่คนคนหนึ่งจะมีชื่อเสียงขึ้นมาได้นั้นขึ้นอยู่กับหลายองค์ประกอบ ยกตัวอย่างเช่นจำนวนคนที่รู้จักเขาหรือกลุ่มคนที่พวกเขาใช้เวลาด้วย หรือสิ่งต่างๆที่พวกเขาเคยทำ
ใช่ครับ หรือเราอาจจะดูได้จากจำนวนคนติดตามในอินสตาแกรมของคนคนนั้น ยกตัวอย่างเช่น ผมมีคนติดตามมากกว่าเบนพอสมควรเลยนะ
โอเค
คือแบบจริง ๆ แล้วผมไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้มาก
เอาละเอาละถ้าจะแค่ยกตัวอย่างแล้วก็มันดีนะครับที่จะรู้ว่า ปิกาจูมีคนติดตามมากกว่าเจสันเป็นแสนเลยเพราะอย่างนั้น
เอาล่ะคือผมมาคิดดูแล้วนะ มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยใช้อินสตาแกรมแล้ว
เดี๋ยวไม่นะผมว่าคนยังใช้ ไอ จี กันอยู่นะ
มันหมดยุคไปแล้ว
ผมใช้นะแดนนายใช้ Instagram มั้ย
ใช้สิ
เห็นไหมแดนก็ใช้ผมก็ใช้
โอเคโอเคผมใจร้อนไปหน่อยนะถ้านึกถึงคนที่มีชีวิตอยู่พระเยซูคริสต์คงเป็นคนที่มีชื่อเสียงที่สุดแน่นอน พระเยซูมีชื่อเสียงโด่งดังถึงขนาดที่ว่าคนใช้ชื่อของพระองค์เป็นคำสบถคือปกติเราไม่ใช้ชื่อใครเป็นคำสบถนะ ไอ้เบเนดิกคัมเบอร์แบต
เทเลอร์สวิฟต์
ไอ้จัสตินบีเบอร์ร้อนมากเลย
ปิกาจู
ลองคิดตามผมสักแป๊บหนึ่งนะชีวิตพระเยซูเนี่ยเป็นตัวแบ่งแยกประวัติศาสตร์เลยนะครับปฏิทินของเรามีพื้นฐานจากชีวิตของพระองค์ประวัติศาสตร์นั้นถูกแบ่งหลักๆออกเป็นสองยุคจนกระทั่งทุกวันนี้เราใช้คำว่า บี ซี และ เอ ดี บี ซี ย่อมาจาก Before Christ และ เอ ดี เป็นภาษาละตินย่อมาจาก Anno Domini แปลว่าปีแห่งพระเจ้าของเราอิทธิพลของพระองค์เป็นสิ่งที่ยากจะหลีกเลี่ยงมีเพลงร้องถึงพระองค์มากมายมีภาพเขียนเกี่ยวกับพระองค์มากมายและหนังสือที่เขียนถึงพระเยซูนั้นมีมากกว่าคนอื่นๆนิตยสารไทม์เองก็ยกย่องให้พระองค์เป็นบุคคลสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์
คุณอยากจะมีชื่อเสียงในเรื่องอะไร
คงเป็นการเล่นสโนว์บอร์ด
ฉันโตมากับการดูช่องดิสนีย์แล้วก็อยากจะอยู่ในละครซิทคอมพวกนั้นสร้างรอยยิ้มให้กับพวกเด็กๆค่ะ
นวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดชิ้นถัดไปผมอยากจะเป็นสตีฟจ็อบส์คนต่อไป
ร้องเพลงค่ะฉันอยากมีชื่อเสียงด้านการร้องเพลงฉันอยากจะเจอกับบิยอนเซ่และได้เป็นเพื่อนกันค่ะ
แฟชั่นดีไซเนอร์แน่นอนอยู่แล้ว
ตีลังกากลับหลังนะครับ เพราะผมทำไม่เป็นอ่ะ
อยากจะดังเรื่องตีลังกากลับหลัง
ใช่สิทำไมอ่ะ
สามารถแบบชิมอาหารแล้วรู้ว่ามีอะไรในนั้นบ้างได้แบบเป๊ะๆเหมือนผู้ชำนาญด้านอาหารค่ะ
ฉันไม่อยากมีชื่อเสียงค่ะ <laughs> ไม่อยากจริงๆนะ
โอเคไม่ใช่เงินเออผมอยากจะดังเรื่องอะไรเหรอเออเป็นคำถามที่ดีนะ
เป็นนักเต้นที่เก่งที่สุดค่ะ
การแสดงค่ะแบบละครบรอดเวย์
นักกีฬาเบสบอลครับ
เออเรื่องความหน้าตาดีของผมครับ
คุณอยากจะมีชื่อเสียงในเรื่องอะไร
เป็นไงกันบ้างครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปอิสราเอลกัน
ใช่ ได้ยินมาว่าอาหารดีๆมีอยู่ที่อิสราเอล
อ๋อใช่และที่นั่นก็เป็นที่ที่พระเยซูเคยอาศัยอยู่ด้วยนะ และนั่นคือเหตุผลหลักๆที่เราไปกันน่ะ
ใช่เลย นั่นคือเหตุผลที่เราไป
ใช่แล้วแล้วเราก็ได้กินอาหารดีๆมันคงตื่นเต้นน่าดู
แจ่มเลย
ตอนนี้คุณอาจจะคิดว่าทำไมพวกเราถึงพูดถึงพระเยซูกันเยอะจัง อย่างแรกคือชีวิตความตายและการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูเป็นศูนย์กลางของความเชื่อคริสเตียนครับ และการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูไม่ได้บอกแค่ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงเท่านั้น แต่ยังบอกว่าเราควรจะมองและเข้าใจพระเจ้าผ่านทางพระเยซูด้วยครับ
แล้วพระเยซูคือใคร มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับชีวิตความตายและการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ไหม พอพูดถึงคำถามเกี่ยวกับการมีตัวตนของพระเยซู ไม่มีนักประวัติศาสตร์จริงๆคนไหนที่จะบอกว่าชายที่ชื่อพระเยซูไม่เคยมีชีวิตอยู่ มีการกล่าวถึงพระเยซูในวรรณกรรมโบราณมากกว่าไทเบเรียสซีซ่าผู้ที่ปกครองจักรวรรดิโรมันในตอนนั้นสิ
ในศตวรรษแรกมีนักประวัติศาสตร์ชื่อโจซีฟัส เขาไม่ใช่คริสเตียนแต่เขาอธิบายว่าพระเยซูเป็นนักปราชญ์เป็นอาจารย์ และผู้ที่ทำการอัศจรรย์หลายอย่างครับ นักประวัติศาสตร์โบราณคนอื่นๆ เช่นแทซิทัสและสุโทเนียส ก็ยังกล่าวถึงพระเยซูนะครับ
มีหลักฐานอื่นนอกจากพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ว่าพระองค์เคยอยู่ในอิสราเอล แต่หลักฐานส่วนใหญ่เกี่ยวกับสิ่งที่พระเยซูพูดหรือทำนั้นถูกบันทึกในพระคัมภีร์จากการบอกเล่าของพยานในเหตุการณ์นั้นๆ พันธสัญญาใหม่เป็นการรวมหนังสือและจดหมายต่างๆจนกลายเป็นพระคัมภีร์เล่มใหญ่ขึ้นมา พระคัมภีร์ถูกแบ่งเป็นภาคพันธสัญญาเดิมซึ่งถูกเขียนขึ้นก่อนพระเยซูประสูติและภาคพันธสัญญาใหม่ซึ่งถูกเขียนหลังพระองค์ประสูติในหนังสือเหล่านั้นมีสี่เล่มที่เรียกว่าพระกิตติคุณซึ่งเขียนเกี่ยวกับชีวิตของพระเยซูโดยเฉพาะจากคำบอกเล่าของพยานในเหตุการณ์ต่างๆ
แน่นอนว่าพันธสัญญาใหม่นั้นถูกเขียนเมื่อนานมาแล้ว เป็นการดีที่จะถามว่าเรารู้ได้ยังไงว่าหนังสือที่เรามีตอนนี้ไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลที่ผ่านมา เราหาคำตอบสำหรับคำถามนี้ได้ด้วยวิธีที่เรียกว่าการวิจารณ์ตัวบท เดี๋ยวปีเตอร์กับเจสซี่จะอธิบายเพิ่มเติมครับ
โอเคครับ การวิจารณ์ตัวบทคือการเปรียบเทียบสำนวนโบราณในหลายฉบับเพื่อค้นหาคำศัพท์ดั้งเดิมครับ ง่ายๆ คือยิ่งมีสำเนาโบราณมากเท่าไหร่ และสำเนาโบราณนั้นถูกเขียนในเวลาใกล้เคียงกับต้นฉบับดั้งเดิมมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมั่นใจได้มากขึ้นครับ ตัวอย่างเช่นเฮโรโดทัสและทูซิดิดิสเป็นนักประวัติศาสตร์โบราณที่บันทึกของพวกเขาอยู่ในช่วงศตวรรษที่ ห้า ก่อนคริสตศักราชสำเนาโบราณจากบันทึกของพวกเขาที่เก่าแก่ที่สุดที่เรามีก็คือราวๆคศเก้าร้อยห่างกันประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีครับ เรามีสำเนาโบราณเพียงแค่ แปด ฉบับเท่านั้น แต่ก็ไม่มีนักวิชาการชื่อดังในอดีตคนใดมีข้อสงสัยครับ
และนี่ก็เป็นกรณีเดียวกันกับงานเขียนโบราณอื่นๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่นประวัติศาสตร์โรมันของลีวีมีช่วงห่าง เก้าร้อย ปี มีสำเนา ยี่สิบ ชุด สงครามกอลของซีซ่ามีช่วงห่าง เก้าร้อยห้าสิบ ปี มีสำเนา เก้าถึงสิบ ชุด งานเขียนของไทซิทัสมีช่วงห่าง หนึ่งพัน ปี และมีสำเนาเพียง ยี่สิบ ฉบับ และเมื่อเรามาดูที่พันธสัญญาใหม่ เราจะเห็นว่าช่วงห่างนั้นมีระยะเวลาที่สั้นกว่ามาก เพราะว่ามันถูกเขียนขึ้นในช่วงปีคริสต์ศักราช สี่สิบถึงหนึ่งร้อย และสำเนาโบราณที่เก่าแก่ที่สุดที่ถูกเขียนขึ้นราวปีคริสต์ศักราช หนึ่งร้อยสามสิบ มีสำเนาภาษากรีกถึง ห้าพันสามร้อยเก้า ฉบับ ภาษาละติน หนึ่งหมื่น ฉบับ และภาษาอื่นๆอีก เก้าพันสามร้อย ฉบับ ทำให้พันธสัญญาใหม่เป็นหนังสือโบราณที่มีเอกลักษณ์พิเศษกว่าหนังสือโบราณอื่น
นักวิจารณ์ตัวบท เอฟ เจ เอ Hart กล่าวว่าด้วยความที่พันธสัญญาใหม่มีหลักฐานที่หลากหลายและสมบูรณ์ทำให้เนื้อหาในนั้นถูกต้องและสมบูรณ์โดยไม่ต้องพึ่งปัจจัยอื่นเพิ่มเติมเมื่อเทียบกับงานเขียนอื่นๆทั่วไปในยุคโบราณดังนั้นเราจึงมั่นใจในสิ่งที่เขียนอยู่ในพันธสัญญาใหม่ได้ครับ
สิ่งที่เรารู้จากภายในและภายนอกพันธสัญญาใหม่คือพระเยซูทรงเป็นชาวยิวครับเกิดที่นี่ในอิสราเอลในศตวรรษแรกพระองค์ใช้ชีวิตคล้ายๆกับพวกเราส่วนใหญ่กินนอนหัวเราะและร้องไห้และพระองค์น่าจะเคยเดินบนถนนแถวๆนี้ด้วย
และหลายคนในปัจจุบันคงบอกว่าโอเคพระเยซูมีอยู่จริงและอาจจะเคยเป็นศาสดาที่ยิ่งใหญ่แต่ก็แค่นั้นแหละ แต่มีหลักฐานที่บ่งบอกว่าพระเยซูเป็นมากกว่าแค่ศาสดาที่ยิ่งใหญ่ครับ ซึ่งหลักฐานชิ้นแรกที่เราจะไปดูก็คือสิ่งที่พระองค์บอกเกี่ยวกับตนเอง
โอเคครับแล้วพระเยซูทรงบอกเกี่ยวกับตนเองว่าอะไรศาสดาคนอื่นๆอาจจะบอกว่าความจริงเป็นอย่างนี้พระเยซูบอกว่าเราเป็นความจริงและเมื่อศาสดาคนอื่นบอกว่านี่คือทางสู่ชีวิตที่สมบูรณ์พระเยซูบอกว่าเราเป็นชีวิต
พระเยซูบอกว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิตบอกได้แบบนี้ว่าเราคือผู้เดียวที่เติมเต็มความหิวกระหายฝ่ายวิญญาณในใจของคุณได้เราทุกคนต่างเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดความกังวลความกลัวและความกระวนกระวายพระเยซูบอกว่าบรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราแล้วเราจะให้ท่านพักสงบพระเยซูบอกว่าถ้าท่านรับเราท่านได้รับพระเจ้าถ้าท่านต้อนรับเราท่านได้ต้อนรับพระเจ้าและถ้าท่านเห็นเราท่านได้เห็นพระเจ้า
หัวใจของความเชื่อในศาสนาคริสต์คือการอภัยครับมีอยู่หลายครั้งที่พระเยซูบอกกับผู้คนว่าบาปต่างๆของท่านได้รับอภัยแล้วและคำกล่าวนี้ทำให้ผู้นำศาสนาสมัยนั้นหัวร้อนมากเพราะว่าพวกเขารู้ว่ามีเพียงพระเจ้าองค์เดียวที่อภัยบาปต่างๆได้ฉะนั้นการที่พระเยซูจะพูดอะไรแบบนั้นเป็นการบอกว่าพระองค์เองเทียบเท่ากับพระเจ้า
หนึ่งในคำกล่าวที่ตรงไปตรงมาที่สุดของพระเยซูถูกบันทึกอยู่ในพระกิตติคุณยอห์นครับพระองค์บอกว่าเรากับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกันพอผู้นำศาสนาได้ยินพระองค์บอกอย่างนั้นพวกเขาก็หัวร้อนจัดและอยากจะขว้างหินใส่พระองค์แต่ก่อนที่จะได้ลงมือพระเยซูพูดว่าเราได้สำแดงสิ่งดีมากมายจากพระบิดาให้พวกท่านเห็นพวกท่านหยิบก้อนหินจะขว้างเราเพราะเหตุใดพวกเขาตอบว่าที่เราจะขว้างก้อนหินใส่ท่านไม่ใช่เพราะสิ่งดีที่ท่านทำแต่เพราะท่านพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าเนื่องจากท่านเป็นเพียงมนุษย์แต่อ้างตัวเป็นพระเจ้า ผู้ที่อยู่รอบๆพระองค์ที่ได้ยินและต่อต้านพระองค์ก็บอกว่าท่านกำลังอ้างตัวเป็นพระเจ้าตรงนี้ทำให้ผมคิดถึงสิ่งที่โบโนตอบเมื่อมีคนถามเขาเกี่ยวกับพระเยซู
เออแป๊บหนึ่งนะเพื่อนผมว่าไม่ใช่ทุกคนนะที่จะรู้จักโบโน่อะฮะ
โบโนเหรอเขาเป็นนักร้องนำวง ยู ทู ต้องรู้จักกันทั้งนั้นแหละ
ผมหมายถึงคนที่เด็กกว่าเราแบบว่าคนที่น่าจะรู้จักคนที่แก่กว่าแบบนายหรือทิมมี่ตรงนี้แต่คนที่เด็กกว่าแบบแดนนายเคยได้ยินชื่อโบโน่ไหม
เคยนะ
อ๋อเหรอ
ไงล่ะเห็นไหม
เขาคือคนที่เบนพูดถึงอยู่ตลอดใช่ไหม
อ๋อนั่นไง แดนไม่รู้จักอ่ะ
โบโนได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความเชื่อของเขาในพระเยซู นักข่าวพูดว่าพระเยซูถือว่าได้รับตำแหน่งที่สูงท่ามกลางนักคิดที่ยิ่งใหญ่ของโลกหรือศาสดาที่ดี แต่การเป็นบุตรของพระเจ้า มันไม่เกินไปหน่อยเหรอโบโนตอบว่าผมว่าคุณจะสรุปง่ายๆด้วยการบอกว่าพระองค์เป็นนักคิดหรือนักปรัชญาที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ เพราะที่จริงคือพระองค์เดินทางไปทั่ว โดยบอกว่าตนเองเป็นพระผู้ช่วยให้รอด นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ถูกตรึงกางเขน พระองค์ถูกตรึงกางเขนเพราะบอกว่าตนเองเป็นบุตรของพระเจ้า ฉะนั้นในความเห็นของผมถ้าพระองค์ไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้า พระองค์ก็คงเป็นบ้า และผมก็ทำใจรับไม่ได้หรอกว่าชีวิตของคนเป็นล้านๆคนกว่าครึ่งหนึ่งของโลกใบนี้มีชีวิตที่ซาบซึ้งและได้รับแรงบันดาลใจจากคนบ้าเป็นเวลาเกือบ สองพัน ปีที่ผ่านมา ผมไม่เชื่อหรอก
คุณคิดว่าทำไมพระเยซูถึงมีชื่อเสียงมากขนาดนี้ เขาอยู่มานานเลยเหรอครับ
ผมไม่ได้รู้เกี่ยวกับศาสนาคริสต์มากนะครับ แต่ผมว่าคงเป็นเพราะว่าคำพูดของเขา เช่นคำสอนของเขาอะแบบนั้น
ผมว่าคงเป็นการยอมตายเพื่ออะไรบางอย่างประมาณนั้น
ฉันว่ามันคือระดับของการเสียสละที่มันแตะต้องแล้วก็ดึงดูดใจของผู้คนนะคะ
ฉันคิดว่าเพราะการบอกเล่าเรื่องราวและพิธีกรรมจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ
เพราะว่ามีคนเขียนหนังสือเกี่ยวกับเขาค่ะ
เออหนูไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะคะ หนูไม่เคยคิดว่าเขาเป็นคนดังคนนึง
เขาเป็นคนดังเหรอไม่รู้สิ
เขาค่อนข้างดังนะ
อ๋อโอเค
เขาเป็นแบบ เป็นตัวแทนของศาสดาในอุดมคติของศาสนาและความเชื่อต่างๆ มากมายทั่วโลกครับ
เขาเป็นคนที่แบบว่าอภัยบาปพวกเราทั้งหมดแบบว่าเขาตายบนกางเขนเพื่อเราทุกคนใช่ไหม
ผมว่าเขาเป็นคนเดียวที่เอาชนะความตายได้ครับ
เพราะว่าเขาเคยรักษาคนจำนวนมาก
รองเท้าแตะค่ะ
รองเท้าแตะเหรอ รองเท้าแตะเจ๋งๆ
ฉันคิดว่ามันคงเกี่ยวกับแบบการเผยแพร่ศาสนาอย่างรุนแรงก้าวร้าวของศาสนาคริสต์
เขามีบุคลิกที่ทำให้คนจำนวนมากเชื่อถือไว้ใจใช่ไหมครับ และนี่ก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเขาถึงค่อนข้างดังเลยแหละครับ
คุณคิดว่าทำไมพระเยซูถึงมีชื่อเสียงมากขนาดนี้
เป็นไงครับทุกคนเรากลับมาอีกครั้งบนรถบัสที่เจ๋งมากเลย และพวกเราเพิ่งมาถึงเมืองนาซาเรตมันเปลี่ยนไปมากเลยครับ แต่ที่นี่คือที่ที่พระเยซูเติบโตขึ้นเพราะงั้นมัน
เราน่าจะไปหาอะไรกินกันนะ
เออใช่พวกเราจะไปหาอะไรกินแน่นอนครับ
ทุกคนไปหาอะไรกินกัน
นั่งรถนานเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้นะครับเราเจอที่ที่จะหาอะไรกินแล้ว แล้วก็จุดถ่ายช็อตต่อไป เห็นทีมงานข้างหลังผมไหม
ดีงาม
นี่แหละแล้วก็มีอาหารอยู่ข้างหลังผมด้วยเป็นอารมณ์ดีเลย
ฟลาเฟล ผมรักฟลาเฟล
น่าจะอร่อยนะ
ผมคิดว่าเมื่อเราลองมองทุกสิ่งที่พระเยซูพูดเกี่ยวกับตัวเองจะเห็นได้ชัดเลยว่าพระองค์กล่าวอ้างจริงๆว่าพระองค์เป็นบุคคลที่มีสถานะเป็นพระเจ้า
ใช่ครับนั่นเป็นคำกล่าวอ้างที่ใหญ่โตมากและต้องมีการตรวจสอบด้วยงั้นเรามาดูหลักฐานที่จะสนับสนุนคำอ้างนี้กันครับ
สิ่งแรกๆที่คุณจะสังเกตเห็นเวลาอ่านเรื่องเกี่ยวกับพระเยซูคือพระองค์มีชีวิตที่อัศจรรย์ครับ พระองค์เปลี่ยนน้ำเปล่าเป็นไวน์ในงานแต่งงานพระองค์ทวีคูณอาหารเพื่อเลี้ยงคนเป็นพันๆและพระองค์รักษาคนที่เจ็บป่วย เรากำลังไปต่อกับทีมงานของเรานะครับวันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีแน่เลยผมแทบรอไม่ไหว
นั่นทะเลกาลิลีนี่
ตรงนี้คือทะเลกาลิลีนะครับ นี่มันใหญ่หรือเล็กกว่าที่ผมคิดเอาไว้ผมไม่รู้
กาลิลี คนเป็นพันๆคนมารวมตัวกันบนภูเขานี้เพื่อจะฟังหนึ่งในคำสอนที่โด่งดังที่สุดของพระเยซูคำเทศนาบนภูเขาในคำสอนนี้พระองค์บอกว่าจงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่ท่านปรารถนาให้เขาปฏิบัติต่อท่านจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองจงรักศัตรูของท่าน
คำสอนของพระเยซูได้กลายเป็นรากฐานของวัฒนธรรมและอารยธรรมทั้งหมดในโลกตะวันตก กฎหมายมากมายที่เรามีในวันนี้มีพื้นฐานต้นกำเนิดมาจากสิ่งที่พระองค์สอนผ่านมา สองพัน ปีแล้วก็ยังไม่มีอะไรให้ต้องปรับปรุงเลย หนึ่งในช่วงที่ผมชอบที่สุดเกี่ยวกับชีวิตของพระเยซูนั้นถูกบันทึกในพันธสัญญาใหม่โดยเพื่อนของพระองค์ที่ชื่อว่าแมทธิวมีชายคนหนึ่งที่ต้องทุกข์ทรมานเพราะโรคเรื้อนวิ่งเข้ามาหาพระเยซูขอให้พระองค์รักษาเขา
โรคเรื้อนเป็นโรคที่ร้ายแรงมากนะครับมันทำลายปลายประสาทและมักจะทำให้ร่างกายเสียโฉมนำไปสู่การสูญเสียแขนขาคนโรคเรื้อนมักจะถูกรังเกียจขับไล่ไสส่งเพราะว่าคนอื่นๆกลัวที่จะเข้าไปใกล้พวกเขา
ชายคนนี้หมดหนทางขณะที่ว่าเขาคุกเข่าลงที่พื้นร้องขอให้พระเยซูรักษาเขาและพระองค์ก็เอื้อมมือไปสัมผัสตัวของชายคนนั้นซึ่งก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครทำกันและทันใดนั้นโรคเรื้อนของเขาก็หาย
นี่เป็นภาพชัดเจนของตัวตนของพระเยซูครับพระเยซูไม่ใช่แค่รักษาชายคนนั้นอย่างอัศจรรย์แต่พระองค์ทรงตั้งใจที่จะสัมผัสคนที่ไม่มีใครคิดจะแตะต้องพระเยซูใช้เวลากับคนที่สังคมรังเกียจและพระองค์ไม่ได้ยอมให้ค่านิยมในเวลานั้นควบคุมการกระทำหรือวิธีที่พระองค์ปฏิบัติต่อคนอื่นพระองค์เป็นเพื่อนกับคนชายขอบและพวกที่คนอื่นคิดว่าพระเจ้ารักไม่ลงนิตยสารไทม์ได้ตั้งฉายาพระองค์ว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ความเสียสละและความรักที่ติดตราตรึงใจที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติแห่งโลกตะวันตก
โอเคครับขณะที่แหล่งข้อมูลหลักพื้นฐานของเราเกี่ยวกับพระเยซูในพันธสัญญาใหม่และในพันธสัญญาเดิมอีกด้วยนั่นคือหลักฐานชิ้นต่อมาที่เราจะมาดูกันนะครับ พระเยซูทรงเติมเต็มคำพยากรณ์ในพันธสัญญาเดิมเรื่องบางเรื่องในชีวิตของพระเยซูถูกพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าอย่างเฉพาะเจาะจงไม่เคยมีใครในประวัติศาสตร์ที่มีหนังสือเป็นชุดๆเขียนถึงเขาก่อนที่เขาจะเกิดพระเยซูทรงทำให้คำพยากรณ์กว่าสามร้อยอย่างในพันธสัญญาเดิมนั้นสมบูรณ์อย่างเช่นที่ที่พระองค์เติบโตและครอบครัวที่จะเกิดมามีคราวหนึ่งที่พระเยซูเติมเต็มถึงยี่สิบเก้าคำพยากรณ์ในวันเดียวกัน
ทีนี้พอคุณได้ยินอะไรแบบนั้นคุณอาจจะคิดในใจว่าอืมบางทีพระเยซูอาจจะเป็นพวกนักต้มตุ๋นที่ตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อหลอกคนพระองค์อาจจะเคยอ่านเกี่ยวกับคำพยากรณ์ทั้งหมดแล้วก็ตั้งใจที่จะทำตามสิ่งที่คำพยากรณ์เหล่านั้นบอกว่าพระองค์ควรทำแต่ว่ามันมีปัญหาอยู่สองอย่างครับอย่างแรกก็คือจำนวนที่แท้จริงของคำพยากรณ์ที่พระองค์ทำให้สมบูรณ์และอย่างที่สองคือพระองค์ควบคุมหลายอย่างตามคำพยากรณ์พวกนี้ไม่ได้เลยที่จริงคือมีคำพยากรณ์เกี่ยวกับวิธีการที่ชัดเจนที่พระองค์จะตายในสถานที่ที่พระองค์จะถูกฝังหรือแม้แต่ที่พระองค์จะเกิด
พอข่าวเกี่ยวกับพระเยซูกระจายออกไป เช่นคำสอนแห่งการอภัย ความรักต่อผู้ที่ถูกรังเกียจ และการอัศจรรย์มากมายที่พระองค์ได้ทำ ทำให้ผู้คนจากทุกที่พากันมาหาพระองค์ แต่ผู้นำทางศาสนาและการเมืองในช่วงเวลานั้นรู้สึกไม่ปลอดภัยด้วยความนิยมในพระองค์ที่สูงขึ้น พวกเขาเลยวางแผนที่จะจับและฆ่าพระองค์ พวกเขาส่งพระองค์ให้กับนายทหารโรมันและฟ้องร้องพระองค์ขึ้นศาลในฐานะกบฏต่อโรม
ผู้ว่าราชการชาวโรมันปอนติอัสปีลาตได้สอบปากคำพระองค์และกล่าวว่าเขาไม่สามารถหาความผิดอะไรในพระองค์ได้แต่ด้วยความกดดันอย่างหนักหน่วงจากฝูงชนทำให้เขายอมตามและส่งพระเยซูให้ถูกประหารด้วยการตรึงที่ไม้กางเขนพวกเขาตอกตะปูเข้าไปที่มือและเท้าของพระองค์และแขวนพระองค์บนไม้กางเขนจนตายโดยมีอาชญากรถูกตรึงอยู่ทางซ้ายและขวาของพระองค์เพชฌฆาตชาวโรมันได้ประกาศว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ร่างกายของพระองค์ถูกนำลงมาจากกางเขนและถูกฝังไว้ในอุโมงค์ในที่ที่เป็นที่รู้จักแห่งหนึ่งนอกกรุงเยรูซาเล็มเล็กน้อยแต่สิ่งที่เราเห็นในพันธสัญญาใหม่ก็คือเรื่องราวชีวิตของพระเยซูไม่ได้จบลงแค่ตรงนี้ครับ
คนทั่วไปคิดว่าพระเยซูเป็นยังไง
ผมคิดว่าคนทั่วไปคิดว่าพระเยซูเป็นชายผมยาวแบบในหนังนะครับ <laughs> จริงๆนะ มีเคราแล้วก็
ใส่รองเท้าแตะแล้วก็ชุดคลุมยาวๆนะ
มีช่วงเวลาที่ลำบากมากๆ ใช่เลย
คนส่วนใหญ่คิดว่าพระเยซูเป็นคนผิวขาวอ่ะผมไม่รู้นะ มันอาจจะจริงก็ได้อะ
ฉันคิดว่าคนทั่วไปคิดว่าพระเยซูเป็นแค่คนคนหนึ่งบนไม้กางเขนนะคะ
ช่วงที่หนูโตมาหนูได้ยินว่าพระเยซูเป็นคนที่ให้อภัยได้มากจริงๆ แบบว่าเขาเป็นเพื่อน
คนที่มีปัญญาค่ะ เดินทางไปทั่วและสอนแล้วก็ทำอะไรหลายอย่าง บางคนคิดว่าเขาเป็นบุตรของพระเจ้า บางคนคิดว่าเขาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด
บุตรของพระเจ้าครับ พระองค์เป็นเหมือนผู้เชื่อมต่อระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์
ฉันมองว่าเขาเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์มากกว่า
เป็นคนดีเคยเป็นศาสดาครับ
ชายที่มีพลังยิ่งใหญ่อยู่บนท้องฟ้า
ไม่รู้สิคะ ฉันว่าเขามีกฎเยอะเลยนะคะ <laughs>
คนทั่วไปคิดว่าเขาเป็นศาสดา พวกเขาคิดว่าเขาเป็นคนดี ทำสิ่งดีๆมากมาย แต่คนจำนวนมากไม่ยอมรับว่าเขาเป็นพระเจ้าด้วย
คนทั่วไปคงคิดประมาณว่าพระเยซูเป็นเหมือนเหมือนพระเจ้า พวกเขาประมาณว่าเอาพระเยซูไว้ที่ระดับเดียวกับพระเจ้า ผมก็ไม่รู้ คนทั่วไปคิดว่าพระเยซูเป็นยังไง
หลักฐานชิ้นสุดท้ายที่เราจะดูกันคือการเอาชนะความตายของพระเยซูครับ การฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูเป็นเสาหลักของความเชื่อในศาสนาคริสต์
และมันก็สำคัญสำหรับเราทุกๆคน เพราะว่าสักวันหนึ่งเราก็จะตาย เวลาที่เราไปงานศพแล้วเราเห็นโลงศพถูกฝังลงในดิน มันดูเป็นจุดสิ้นสุดจริงๆ และมันก็เป็นอย่างนั้น นอกจากว่าพระเยซูจะตายถูกฝังในอุโมงค์ จากนั้นก็ถูกทำให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ ในแง่นั้น สุสานก็หมดความหมาย และพระองค์ก็มีชัยชนะเหนือความตาย
ผมเกิดในครอบครัวที่ไม่มีความเชื่อเลย ไม่มีศาสนา ไม่มีพระเจ้า ไม่อธิษฐาน ไม่มีพระคัมภีร์ เราแค่ ไม่ได้พูดถึงอะไรพวกนั้นเลย พ่อของผมไม่เชื่อเรื่องพระเจ้ามากๆเลยครับ ขณะที่ว่าพี่ชายผมซึ่งเกิดก่อนผมไม่กี่ปี เขาชื่อมัทธิว แต่พ่อผมบอกว่าเราต้องตั้งชื่อของเขาด้วยทีแค่ตัวเดียว เพื่อที่มันจะไม่ใช่ชื่อจากพระคัมภีร์ พ่อไม่อยากให้ชื่อลูกสะกดเหมือนว่ามันมาจากพระคัมภีร์ เพราะอย่างนั้นในสูติบัตรของเขาชื่อเขาเลยสะกดด้วยทีตัวเดียวครับหลังจากนั้นตอนที่ผมอายุสิบเจ็ดตอนที่อยู่ม.ปลาย ผมเจอชายคนหนึ่งชื่อคริสในวิชางานไม้ เขาเดินมาหาผมแล้วก็พูดว่าฟังนะชายคนนี้เคยเป็นแบบมั่วผู้หญิงขายยาคุณก็รู้อะไรทำนองนั้นและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมสนิทกับเขาและเขาก็บอกว่ารู้ไหมฟังนะชีวิตฉันเปลี่ยนไปแล้วโดยพระเยซูคริสต์ผมนี่แบบโว้วนี่มันนี่มันคืออะไรเนี่ยดังนั้นผมก็เลยเริ่มค้นหาคำตอบด้วยความขี้สงสัยซึ่งผมก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วดังนั้นพอคริสเริ่มพูดกับผมเกี่ยวกับความเชื่อคริสเตียนในฐานะที่ผมเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าผมก็ไม่ใช่ว่าจะยอมรับทุกอย่างที่เขาพูดผมก็แบบว่าโอเคนี่มันเกิดขึ้นจริงๆในประวัติศาสตร์เหรอมีหลักฐานไหมเพราะผมไม่ใช่ไม่ใช่คนที่จะอ่อนไหวอะไรง่ายๆแบบนั้นไม่เลยผมจะไม่เชื่ออะไรบางอย่างเพียงแค่อารมณ์มันพาไปดังนั้นผมเลยต้องคิดว่าผมต้องไปสืบดูไอ้เรื่องแบบนี้จากนั้นตอนที่ผมอายุสิบเก้าครั้งแรกที่ผมได้เข้าไปในโบสถ์จริงๆแล้วผมก็เจอพวกคนขี้สงสัยที่นั่นด้วยเป็นคนที่จริงจังมากกับการตั้งคำถามที่ลึกซึ้งคือคนพวกนี้คอยคุยกันว่าใช่ฉันก็อยากจะถามแบบนั้นแต่นี่คือที่ฉันเจอมาเรื่องนี้สุดยอดมากเรามาเปรียบเทียบเรื่องนี้กับเรื่องนี้กันดีกว่าผมเลยเริ่มที่จะเปิดพระคัมภีร์เก่าของปู่ผมที่เคยให้เอาไว้เพราะว่าด้วยความเป็นคริสเตียนโคจรอยู่รอบผู้ชายคนนี้มันไม่ใช่เพียงแค่แนวคิดหรือว่าหลักปรัชญาผมต้องคอยหาคำตอบให้ได้ว่าชายคนนี้เคยมีชีวิตอยู่จริงๆไหมผมก็ค้นหาศึกษาแล้วก็พยายามอ่านแล้วผมก็เห็นในพระกิตติคุณว่าพระเยซูมีชีวิตอยู่อย่างชัดเจนแล้วก็เริ่มตระหนักว่ามันมีคนที่อยู่ข้างนอกพระคัมภีร์ที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์เลยและพวกเขาต่างก็กล่าวว่าพระองค์เคยมีชีวิตอยู่จริงและการค้นพบในจุดนี้เองที่ผมได้มาตระหนักว่าแท้จริงแล้วความเชื่อของคริสเตียนมันไม่ใช่แค่เรื่องอารมณ์ความรู้สึกมันไม่ได้เป็นจริงเพราะว่าฉันอยากให้มันเป็นจริงมันเป็นจริงเพราะว่าอุโมงค์ฝังศพมันว่างเปล่าจริงๆมันเป็นเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์และนั่นทำให้ผมรู้สึกต่างจากตอนแรกผมก็เลยเริ่มคิดว่าถ้านี่ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในจักรวาลมันก็คงเป็นสิ่งที่โง่ที่สุดมันจะแค่สนใจแบบครึ่งๆกลางๆไม่ได้พอหลังจากที่ผมได้ศึกษาแล้วก็ดูไปที่หลักฐานแล้วผมก็มาถึงบทสรุปที่ว่านี่มันไม่ใช่แค่ความเพ้อฝันหรือว่าความหวังลมๆแล้งๆ แต่มันคือความจริงครับ
มีหลักฐานสำหรับการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูด้วยกันสี่อย่างครับ อย่างแรกอุโมงค์ฝังศพว่างเปล่า ตอนที่เพื่อนสนิทของพระเยซูไปเยี่ยมสุสานในวันที่สามร่างของพระองค์ก็ไม่อยู่ที่นั่นแล้ว ผู้คนต่างสรรหาคำอธิบายเยอะแยะมากมายสำหรับเรื่องนี้ แต่ไม่มีคำอธิบายไหนเข้ารอบเลยเมื่อผ่านการไตร่ตรองอย่างดี เช่น เจ้าหน้าที่อาจจะขโมยศพไป แต่ถ้าพวกเขาทำจริงพวกเขาก็คงจะเอาศพออกมาให้คนเห็นตอนที่คนทั่วไปเริ่มพูดกันว่าพระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตาย
หรือบางคนอาจจะบอกว่าโอเคอาจจะมีโจรขโมยศพไปตอนที่สาวกได้ยินว่าคนเจอพระเยซูพวกเขารีบวิ่งไปที่อุโมงค์แล้วร่างของพระองค์ก็ไม่อยู่ที่นั่นแล้วแต่ผ้าห่อศพที่เคยพันศพของพระองค์ก็ยังอยู่ที่นั่นซึ่งนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดแล้วที่ขโมยน่าจะเอาไป แม้แต่ชิ้นส่วนของผ้าที่พันศีรษะของพระองค์ก็ถูกพับและวางไว้ด้านข้าง หลักฐานอย่างที่สองสำหรับการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคือการปรากฏตัวของพระองค์ต่อเหล่าสาวกครับมีคนพบเห็นพระองค์มากกว่าสิบเอ็ดครั้งหลังจากการฟื้นคืนพระชนและมีครั้งหนึ่งที่มีคนประมาณห้าร้อยคนได้พบพระองค์ตอนนี้บางคนอาจจะบอกว่าอืมบางทีอาจจะเป็นภาพหลอนก็ได้แต่คิดดีๆนะครับคนห้าร้อยคนจะเห็นภาพหลอนแบบเดียวกันไม่ได้เลย
หลักฐานชิ้นที่สามก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นในเหล่าสาวก นี่คือกลุ่มของคนที่หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าผู้นำของพวกเขาถูกประหารชีวิตและพวกเขาต่างก็หวาดกลัวว่าพวกเขาจะถูกจับและถูกประหารแต่หลังจากนั้นพวกเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงแทนที่พวกเขาจะสิ้นหวังและหวาดกลัวพวกเขากลับเต็มไปด้วยความหวังและความกล้าหาญพวกเขามั่นใจมากในเรื่องที่พวกเขาป่าวประกาศไปถึงทั่วทุกคนว่าพระเยซูมีชีวิตอยู่
หลังจากนั้นสาวกจำนวนมากได้ถูกประหารและทรมานเพราะว่าพวกเขาไม่หยุดที่จะป่าวประกาศเรื่องนี้ทำไมคนบางคนถึงพร้อมที่จะยอมตายเพื่ออะไรที่พวกเขาต่างรู้ว่าไม่จริงล่ะครับแต่เหล่าสาวกเชื่อว่ามันเป็นจริงและมันได้เปลี่ยนชีวิตของพวกเขาและความเคลื่อนไหวที่น่ามหัศจรรย์นี้ก็ได้กระจายไปทั่วโลก
และนั่นก็เป็นหลักฐานอย่างที่สี่ครับวันนี้พระเยซูยังคงส่งผลกระทบอีกหลายชีวิตมีผู้เชื่อในศาสนาคริสต์ทั่วโลกมากกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านคนจากทุกๆเชื้อชาติสถานะทางเศรษฐกิจและภูมิหลังทางสังคมเหล่าสาวกได้พูดเกี่ยวกับพระเยซูที่ฟื้นคืนพระชนม์และตอนนี้ก็มีผู้เชื่อเป็นหลายพันล้านคนทั่วโลก ที่ก็ได้พูดเรื่องการได้พบกับพระเยซูคริสต์ผู้ฟื้นพระชนม์แล้วเช่นกัน
แล้วเราจะตอบสนองต่อเรื่องนี้ทั้งหมดได้ยังไงเห็นได้ชัดนะครับว่าพระเยซูกล่าวอ้างว่าจริงๆแล้วพระองค์เป็นบุคคลที่มีสถานะเป็นพระเจ้า
และพอเรามองดูที่หลักฐานคำสอนของพระองค์ชีวิตของพระองค์บุคลิกการเติมเต็มคำพยากรณ์และการฟื้นคืนพระชนม์ของพระองค์ ทุกอย่างนั้นสนับสนุนว่าสิ่งที่พระองค์พูดเกี่ยวกับตนเองนั้นเป็นความจริง ความจริงนี้ไม่ใช่แค่ความรู้ในหัวนะครับแต่เราสามารถมีประสบการณ์ในหัวใจได้ด้วย ผมมีประสบการณ์ในความสัมพันธ์กับพระเยซูและมันเปลี่ยนชีวิตผม และนี่คือสิ่งที่พระเยซูอยากให้เรามีครับชีวิตและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ พระเจ้าทรงเปิดเผยพระองค์เองในพระเยซูพระเยซูทรงเป็นคนที่พระองค์กล่าวอ้างจริงๆพระองค์ทรงฟื้นขึ้นจากความตายจริงๆและนั่นหมายความว่ามีความหวังที่เหนือไปกว่าชีวิตนี้และก็มีความหวังสำหรับชีวิตนี้ด้วยนี่คือสิ่งที่ผมได้เจอครับและคุณก็เจอได้เช่นกัน
มาร์ค
เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบช
เทเลอร์ สวิฟต์ ปิกาจูอ่าปิกาจู
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละมันร้อนมันร้อนมันร้อน
อ๋อ
ผมเมาอีกแล้วอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจทำนะตอนนั้น
คุณแม่เทเรซาโอ้ยโอ้โคลอีคาร์เชียนซามูเอลแจ็กสัน
บัสไลเยียร์
โอ้ นี่นายทำ
โทษทีมันเกินไปใช่ไหม
ปิกาจู